เศรษฐกิจไทยในไตรมาสแรก หรือตั้งแต่เดือนมกราคมถึงมีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ขยายตัวเพิ่มขึ้น สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับไตรมาสแรกของปีที่แล้ว โดยมีเม็ดเงินในระบบถึง สามจุดห้า ล้านล้านบาท ซึ่งถือว่าสูงที่สุดในรอบ สาม ปี รู้จริงเศรษฐกิจไทย สาเหตุที่เศรษฐกิจประเทศไทยเริ่มดีขึ้น เป็นเพราะในไตรมาสนี้มีการใช้จ่ายและลงทุนจากภาครัฐเพิ่มขึ้น จากการเร่งรัดการเบิกจ่ายงบประมาณ การส่งออกบริการหรือการที่ชาวต่างชาติมาท่องเที่ยวและใช้บริการในไทยมากขึ้น ซึ่งช่วยสนับสนุนเศรษฐกิจได้อย่างมาก ส่วนการใช้จ่ายของประชาชนทั่วไปมีการชะลอตัวเล็กน้อย เพราะยังคงระมัดระวังการใช้จ่ายสินค้าที่ไม่จำเป็นอยู่ และในส่วนของการลงทุนมีการลงทุนมากขึ้น โดยเฉพาะการก่อสร้างจากภาครัฐและเอกชน ในด้านการผลิตขยายตัวในเกือบทุกสาขา โดยเฉพาะสาขาบริการไม่ว่าจะเป็นการก่อสร้าง เช่น ที่อยู่อาศัย คอนโดมิเนียม หรือโรงงาน ส่วนโรงแรม ภัตตาคาร และการขนส่ง ก็มีการขยายตัวมากขึ้นจากนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เข้ามาสูงถึง เก้า ล้านคน สาขาอุตสาหกรรมมีการผลิตลดลงเล็กน้อย เนื่องจากความต้องการในประเทศน้อยลง สาขาการเกษตร ผลผลิตทางการเกษตรผลิตได้ลดลง เนื่องจากภาวะภัยแล้งที่มีน้ำไม่เพียงพอต่อการเพาะปลูก และราคาสินค้าเกษตรถูกลง ทำให้เกษตรกรตัดสินใจปลูกน้อยลง โดยเศรษฐกิจไทยตลอดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้ อาจจะโตได้ถึง สาม หรืออาจจะถึง สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะรัฐน่าจะมีการใช้จ่ายและมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจในอนาคต จำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติที่มีแนวโน้มที่จะมาไทยมากขึ้น ราคาน้ำมันที่มีแนวโน้มอยู่ในระดับต่ำ และทางด้านการเกษตรที่คาดว่าจะสามารถกลับมาเพาะปลูกได้ดีขึ้น ซึ่งการจะให้เศรษฐกิจไทยโตได้ถึง สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ จริงๆ รัฐจะต้องเบิกจ่ายงบประมาณ และกระตุ้นเศรษฐกิจให้ครบตามที่วางเอาไว้ ดูแลอัตราแลกเปลี่ยนเงินบาทไม่ให้ผันผวน ฟื้นฟูการเกษตรให้พร้อมเพาะปลูก สนับสนุนการลงทุนของเอกชน ดูแลการส่งออกสินค้า และส่งเสริมการท่องเที่ยวในประเทศ